ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Gameisnature วันนี้เราอยู่กันในเกม N B A ทู เค ยี่สิบสอง อยู่กันในโหมดของ My Team ครับ ซึ่งโหมด My Team ก็มี Moment of the Month ให้เราได้เล่น เพื่อที่จะรับการ์ดระดับ Galaxy Opal Devin Booker โดยจะต้องทำภารกิจอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย Let's go โดยการทำภารกิจนะครับ Moment of the Month จะสิ้นสุดที่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ ดังนั้นใครที่เล่นเกม N B A ทู เค ยี่สิบสอง ในโหมดของ My Team อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ เพื่อรับการ์ดระดับ Galaxy Opal Devin Booker และทั้งนี้นะครับยังได้รับการ์ดระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Ruby Amethyst Diamond และก็ Pink Diamond จะมีใครกันบ้างไปดูกันชัดๆเลย Let's go และ Gameisnature นะครับก็ได้ทำนะครับภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็ได้รับการ์ดระดับ Galaxy Opal Devin Booker
And guard, six six from Kentucky, number one, Devin Booker.
นอกจาก Moment of the Month ก็ยังมี Playoff Plus เพื่อที่จะรับการ์ดระดับ Galaxy Opal Jayson Tatum อย่าลืมไปเล่น และรับกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Gameisnature ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ใต้วิดีโอ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของ Gameisnature กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Good luck.
From Duke, number zero, Jayson Tatum.